สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจะมาถึงในส่วนของชาวธนูในช่วง ปีรายปีนะคะ พูดไปก็ต้องแบบตั้งสตินิดนึงว่า เอ๊ะ ฉันคลิปเนี้ยพูดถึงอะไรทำออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ คลิปนี้เป็นการดูรายปีของชาวธนูในช่วงปี 2564 หรือว่า 2021 นี้นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับหลักจิตวิทยานะคะ ก็ ขอเรียกตัวเองว่าแบบเป็น most modern astrology นะคะผสมผสานกันนะคะ ตรงนี้ใครมาฟังก็ให้เชื่อไว้ว่าคุณมี free will ในการจะเลือกจะเป็นได้ทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างสิ่งอยู่ที่ตัวคุณคิดนะ คุณคิดว่าคุณจะรวย คุณก็รวยได้นั่นแหละ แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณลำบากคุณยากจนหลอท้อแท้สิ้นหวังอย่างเงี้ย คุณก็คิดถูกอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิดอ่ะมันถูกต้องอยู่ที่คุณคิด แล้วพอคิดเสร็จก็ต้องหลังจากนั้นเลือกซิฉันทำยังไงให้ฉันได้สิ่งนั้นมาเนาะ โอเค เริ่มกันดีกว่านะคะสำหรับชาวธนูนะคะธีมปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าดาวพฤหัสนะคะโยกย้ายไปอยู่ในเรือนที่ 3 ของคุณ ซึ่งเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การเรียนการสอนการเดินทางระยะใกล้การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ communication skill นะคะจะเป็นงานเขียนขายสอนพูดแปลล่ามทุกอย่างสิ่งคือมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ถ้าทำแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะพฤหัสเดินทางค่อนข้างจะเร็วนะคะเขาอยู่ในเรือนนี้ตั้งแต่มกราถึงพฤษภาคมพอหลังจากนั้นปั๊บเขาย้ายมาอยู่ในเรือนที่ 4 ของคุณ โอกาสได้บ้านใหม่นะคะ ที่อยู่ใหม่ความรู้สึกในจิตใจดีขึ้นนะคะ subconscious จิตใต้สำนึกสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ในใจอ่ะมันเหมือนกับมองโลกแง่บวกพอคุณ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าชาวธนูทั้งหลายอ่ะเป็นคนที่ ชอบปรัชญาชีวิตสูงและอิสระชอบการเดินทางมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วใช่ไหมและช่วงหลังจากนี้อาจารย์ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะเวลาที่พฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนที่4ของคุณเองเนี่ยเหมือนกับคุณเองได้เปลี่ยนมุมมองความคิดคุณใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆพอเวลาที่เราอะค่ะเขาบอกว่า จากหนังสือสักเล่มนะจำชื่อไม่ได้ฟังเยอะเหมือนกับเขาบอกว่า เราอะจะเปลี่ยนอะไรที่เราแสดงออกไปข้างนอกให้คนเห็นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนจาก ในจิตใจก่อนเหมือนต้นไม้เหมือนกันถ้ารากหรือว่าดินไม่ดีอ่ะให้มันออกไปโชว์กิ่งก้านสาขามันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณเหมือนกันช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะจิตใจคุณจะเปลี่ยนไปมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะรู้สึกเห็นโอกาสรู้สึกมองโลกในแง่บวกเพิ่มมากขึ้นได้นะคะอะไรก็แล้วแต่ทำกับคนในครอบครัวได้คือดีมากๆเลยนะคะพอหลังจากนั้นพฤหัสถอยหลังอีกแล้วนะคะช่วงสิงหาถึงธันวาคมนะคะก็โอกาสเก่าๆการเรียนการสอนเก่าๆเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าหรือแม้แต่ การได้ทำอะไรกับพี่น้องค่ะโปรเจกต์เก่าๆเนี่ยมันจะวนกลับมาให้คุณได้นะคะ พฤหัสนะคะทำมุมฉากกับยูเรนัสนะคะในเรื่องของงานนะคะการงานงานที่เป็นงานประจำนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณแบบทำ charity นะคะออกไปช่วยเหลือสังคมนะคะลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงมีโอกาสได้มาปุบปับได้สัตว์เลี้ยงใหม่มาหรือว่าจะเป็นลักษณะของงานที่ทำถ้าเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยคือดีมากๆนะคะมันมีโอกาสขยับขยายเกิดขึ้นได้ ทีนี้เสาร์ก็ตามมาติดๆแต่เขาเดินทางช้ากว่าเนาะทีนี้เสาร์เนี่ยค่ะ เขาจะไปอยู่ในเรื่องของเรือนที่3เหมือนกัน communication ต่างๆเหมือนกันพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติเหมือนกันถ้าแจงมองเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับการที่คุณเองอะค่ะจะมีความจริงจังมากขึ้นสมมติว่าโอกาสที่เข้ามาจากการสื่อสารแต่คุณอะจะคิดมากขึ้นเพราะเสาร์เป็นภาวะ ความกดดันจะเป็นความ challenge นะคะคุณจะมองสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นความท้าทายความ challenge ในชีวิตหรือจะเป็นปัญหาเป็น trouble ของชีวิตเนี่ยทุกอย่างสิ่งมันก็อยู่ที่ทัศนคติของคุณเลยเพราะนั้นน่ะจังมองว่าจังหวะเวลานี้ค่ะมันมีเรื่องให้คุณต้องแก้ไขมันมีเรื่องให้ท้าทายในชีวิตคุณน่ะถูกต้องแล้วถามว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมจังก็ว่าประสบความสำเร็จได้แต่คุณต้องจริงจังกับสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนบ้านกับเครือญาติกับพี่น้องกับเพื่อนเก่าๆมันก็มีบางช่วงบางมุมที่บางทีพูดแล้วแบบเฮ้ยไม่ค่อยเข้าใจกันแต่ทีเนี้ยเนื่องจากพฤหัสเข้ามายังไงคุณก็สามารถที่จะคลี่คลายประเด็นนี้ไปได้แน่นอน เสาร์ฉากยูเรนัสนะคะในช่วงประมาณเดือนกุมภามิถุนาธันวาคมซึ่งเขาจะเกิดขึ้นเนี่ยบางทีในเรื่องของการงานนะคะรูปแบบการทำงานของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงออกไปนะคะก็ลองดูซิว่าจะมีอะไรที่โดนกดดันให้จะต้องเปลี่ยนบ้างนะคะมันเหมือนโอกาสมาพร้อมความท้าทายเลยนะคะในช่วงปีนี้นะยูเรนัสนะคะเขายังอยู่ในเรือนที่6ของคุณนะคะองศาที่ 7-15 องศานะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องงานยูเรนัสอยู่บางคนเปลี่ยนงานบ่อยกว่าปกตินะคะ อาจจะไม่ต้องแบบเฮ้ยเปลี่ยนทุกเดือนอย่างเงี้ยก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่บางคนอาจจะเปลี่ยนได้บ่อยกว่าเท่ากว่าความเป็นไปอ่ะเช่นปกติปี2ปี3ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งลองสังเกตตัวเองผ่านมาแล้วประมาณเกือบ2ปีแล้วจากนี้ไปเกือบ5ปีเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เยอะขึ้นหรือแม้แต่ตัวคุณเองมีโอกาสจะนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ เนปจูนยังอยู่ในเรือนของบ้านที่อาศัยที่ดินครอบครัวนะคะคือ บางทีอะถ้าคุณต้องทำอะไรธุรกิจหรือว่าซื้อขายบ้านเนี่ยค่ะก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนิดนึงหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันเหมือนกับมีเซนส์มีลางสังหรณ์ฝันว่าแบบเฮ้ยฉันต้องอยู่ตรงนี้นะคะหรือแม้แต่ว่า subconscious จิตใต้สำนึกคุณนะคะอยู่ๆคุณก็นึกได้คุณก็คิดได้ว่าทำสิ่งนั้นแล้วมันดีกับตัวคุณนะคะพลูโตยังอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะปีนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะจะรู้สึกได้ถึงการที่เปลี่ยนแปลงไปอีกเหมือนกันมันมาสักพักใหญ่แล้วนะแต่ว่าพลูโตเข้ามาเหมือนเป็น transformation รูปแบบการหางานหาเงินของคุณมันจะเปลี่ยนไปพอเวลาที่พลูโตย้ายออกไปแต่จะบอกว่าเหมือนตอนนี้คุณก็ค่อยๆจะเปลี่ยนแหละค่อยๆจะแบบก่อร่างสร้างตัวหรือทำให้มันแปลกแหวกแนวกว่าเดิมนะคะ ส่วนของ Lunar Node นะคะเขาก็ยังอยู่นะคะในเมถุนแล้วก็ธนูนะคะก็คือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมาตามหาเรื่องคู่คุณค่อนข้างจะชัดนะคะ Node เวลาเข้ามามันแล้วแต่ศาสตร์เลยนะมันจะมี karmic หรือว่า karmic astrology หรืออะไรก็แล้วแต่นะคือต้องไปดูความหมายแล้วเอาที่คุณ buy in เข้ารู้สึกว่าเอ้ยความหมายเนี้ยคุณโอเคกับสิ่งนั้นเนาะคือ True Node ที่เข้ามาค่ะเหมือนคุณจะต้องมาเรียนรู้อะค่ะอย่างน้อยในรอบปีเนี่ยปีเกือบประมาณปีนึงแหละ ต่อจากนี้ค่ะคุณจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคู่เรียนรู้ในเรื่องของการสื่อสารนะคะทั้งเรื่องคู่ความรักหรือว่า partner หรือว่าหุ้นส่วนศัตรูเปิดเผยนะคะต้องมาคุยต้องมาดีลกันว่าเฮ้ยตกลงมันยังไงกันแน่ปรับความเข้าใจตัวคุณอาจจะเคยชินคุ้นชินกับความเป็นตัวของตัวเองมาฉันเป็นแบบนี้มาแล้วยังไงอะพอมาเดือนปีนี้นะคะมันผ่านมาแล้วประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วนะแล้วจะอยู่ไปอีก1ปีต่อจากนี้นะคะเหมือนคุณต้องมาเรียนรู้ความการพูดการสื่อสารกับ partner ของคุณกับคู่กับแฟนของคุณนะคะบางทีก็ต้องปรับความเข้าใจกันอย่างใหญ่หลวงนะคะ26 พฤษภาคมนะคะ Lunar Eclipse นะคะ ธีมปีนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคู่เกี่ยวข้องกับตัวเองค่อนข้างจะชัดนะคะ Lunar Eclipse เกิดขึ้นในเรือนตัวคุณเองนะคะ ก็อารมณ์จิตใจในเรื่องตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเนาะสิ่งที่เหมือนตัวเองคิดอยู่หรือว่าความรู้สึกตัวเองอะมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะทีนี้เวลาที่มันเกิดขึ้นในเรือนที่1ใช่ไหมมันก็จะส่งผลไปในเรื่องทั้ง4 7 10เรื่องงานเงินความรักทุกอย่างสิ่งเหมือนกับคุณจะเปลี่ยนแปลงไปจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่แบบนี้ได้เปลี่ยนแปลงเริ่มมาจากการเปลี่ยนแปลงจิตใจข้างในตัวเองก่อนพอความคิดเราเปลี่ยนใจเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนสิ่งที่คุณแสดงออกไปมันก็เปลี่ยนไปคนเห็นเข้ามาก็แบบเฮ้ยไปทำอะไรมาดูสวยขึ้นดูดีขึ้นอันนี้ในแง่ที่มันเป็น positive เนาะแต่ถ้าหลายคนแบบเฮ้ยฉันจิตตกฉันเขาไม่รักฉันเลยฉันโน่นฉันนี่อย่างเงี้ยใจคุณเปลี่ยนอ่ะคุณคิดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นนิสัยอ่ะสุดท้ายมันก็จมลงนึกออกไหม ธนูก็คือธนูธนูเป็นคนที่มองโลกแง่ดีเพราะนั้นคุณควรจะเปลี่ยนไปในเรื่องทัศนคติคุณนะคะให้มันพยายามทำตัวเองให้บวกเข้าไว้เนาะจะดีกับคุณมากกว่านะคะ 10 มิถุนายนนะคะ Solar Eclipse เกิดขึ้นในเรือนคู่ของคุณก็การแสดงออกเรื่องแฟนเรื่องคู่ความรักต่างๆมีโอกาสเปลี่ยนไปจบเริ่มต้นใหม่จริงๆปีนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าเฮ้ยบางคนอยากจะมั่นหมายจะแต่งงานตกลงเป็นแฟนแบบเนี้ยมีจะบอกว่าจะแต่งงานก่อนอื่นต้องเช็คก่อนเฮ้ยตอนนี้ฉันมีแฟนหรือยังเนาะคือถ้ายังไม่มีแฟนจะดูดวงแต่งงานมันก็ยากมันก็คงไม่ใช่ขอ ดู status ของตัวเองด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันเป็นอะไรอยู่ฉันมียังไงอยู่นะคะแล้วก็พอ 19 พฤศจิกายนนะคะก็ Lunar Eclipse อีกรอบหนึ่งที่พฤษภและก็ พิจิกนะคะซึ่งเขาจะอยู่ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องอารมณ์จิตใจหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นฟิตหุ่นออกกำลังกายมากขึ้นดูดีมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ 4 ธันวาคม Solar Eclipse เกิดขึ้นอีกแล้วในราศีธนูนะคะก็เนี่ยเรื่องความรักค่ะจบเริ่มต้นใหม่สมมติว่าใครคบใครมาสักพักใหญ่แล้วมันไม่พัฒนาสักทีหนึ่งปีนี้คุณมีโอกาสจบแล้วมันมีช่วงเริ่มต้นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากในช่วงปีนี้เพราะนั้นปีนี้เป็นปีของชาวธนูใครที่คิดเรื่องความรักอยู่เนี่ยหลักๆเลยนะมันเป็นช่วงที่แบบฉันจะไปต่อฉันจะไม่ไปต่อเนี่ยแล้วก็ฉันจะแต่งงานฉันจะไม่แต่งงานนะคะตรงนี้ค่อนข้างจะชัดนะ ศุกร์ถอยหลังนะคะช่วง 19 ธันวาคมนะคะ ปี 2021 นะซึ่งเขาจะถอยในเรือนที่ 2 ของคุณนะคะในเรื่องของความรักการเงินนะคะกลับมานะคะความรักเนี่ยมันจะเป็นเซ็กส์แบบผัสสะก็คือจะเป็นความการสัมผัสคือแบบบางทีอาจจะไม่ถึงกับขั้นเซ็กส์แต่แบบว่าเหมือนมีโอกาสได้เจอคนที่เขาชอบสัมผัสชอบกอดชอบจับมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้กับคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณก็ได้นะหรือว่า ในเรื่องของตัวคุณเองอาจจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นฉันรักสวยรักงามฉันเคยดูดีมากกว่านี้ไม่จำเป็นว่าต้องแบบหุ่นเหินผอมนะแต่ว่าหันมารักตัวเองอะค่ะบางคนแต่งหน้าหนาเตอะโอเคละแต่งหน้าสวยแต่แววตาเศร้ามากแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้อะมันก็ไม่บลิงอะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมาทบทวนเรื่องตัวเองมากขึ้นและการเงินเหมือนกันเงินเก่าๆมีโอกาสกลับมาได้นะคะพุธถอยหลังนะคะพุธถอยหลังของคุณเนี่ยจะมีผลหลักๆเลยคือเรื่องความรักและเรื่องของการงานชื่อเสียงนะคะลองสังเกตตัวเองดูนะคะเริ่มการ30มกราถึง20กุมภาพันธ์นะถอยอยู่ในเรือนที่3การสื่อสารเก่าๆเราการสื่อสารก็ที่ค่ะระวังผิดพลาดนะคะรวมไปถึงการติดต่อเพื่อนเก่าๆวนกลับมาในชีวิตคุณได้นะคะไปเรียนสิ่งที่อยากจะเรียนมานานแล้วไม่ได้เรียนสักทีหนึ่งตอนนี้ลองนะคะ ช่วง29พฤษภาคมถึง22มิถุนายนนะคะอันนี้ถอยในเรือนความรักนะคะก็คนเก่าวนกลับมา partner เก่าแฟนเก่านะคะกลับมาได้นะคะ30กันยาถึง18ตุลาคม ถอยอยู่ในเรือนที่11เพื่อนเก่าๆ connection เก่าๆวนเข้ามานะคะ ก็หลักๆของ ชาว ธนูในช่วงปีนี้นะคะ เรื่อง partner หุ้นส่วนค่อนข้างจะชัดอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าช่วงกลางปีอะค่ะ ช่วงที่พฤหัสมันเดินเข้าไปอยู่ในเรือนที่4ของคุณเนี่ยนะคะ ก็บางคนคบหาจริงจังแบบนี้ก็ได้นะ ความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่ว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดินธุรกิจครอบครัวนะคะ คุณจะทำสิ่งนั้นแล้วมันสำเร็จก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค มาดูไพ่กันบ้างนะคะ เดือนที่1นะคะ รู้สึกเหมือนกับตัวเอง เหนื่อยหน่อยนะ ท้อแท้หรือเปล่า หรือว่าแบบรู้สึกว่าต้องรับภาระรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษเนาะ ในช่วงเวลาถัดจากนี้นะคะ รู้สึกแบบเฮ้ยทำอะไรก็ต้องแบกภาระรับผิดชอบอยู่คนเดียวเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันมาใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะ ใจเย็นๆทุกอย่างสิ่งคุณสามารถทำแล้วมันสำเร็จได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจสิ้นหวังไปนะคะ และพอเห็นว่าหลังจาก10ไม้เท้าแบกมาและหอบมาแล้วเนี่ย เดือนที่2ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า เป็นสิ่งที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้คุณได้ ความรักคุณถ้าได้เจออาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคนที่แบบค่อนข้างกุ้มกิ่ม คุณเห็นแล้วคุณชอบได้ เดือนที่3เนี่ย3ดาบ อันนี้ต้องขอโทษ10ไม้เท้า10ดาบ อ่ะ10ดาบนะคะ เป็นภาวะที่คุณจะเครียดได้ง่ายอ่ะ นอนไม่ค่อยหลับอ่ะนะคะ เหมือนกับรู้สึกมีความกังวลใจหรือว่าได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะตรงนี้นะคะ พอเดือนที่4นะคะ3ดาบตามมา ผิดหวังเสียใจอะไรหรือเปล่านะคะ มีความรู้สึกไม่ได้ดังใจนะคะ วิธีการนะคะ มันแก้กรรมไม่ได้แต่มันเป็นการปลงได้ เราอย่าคาดหวังเยอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย สิ่งที่ ใช้คำว่าเราเสียใจเพราะเราไม่ได้ตามที่เราหวังใช่ไหม เพราะงั้นถ้าทำได้คุณก็ต้องลดความหวังของคุณอะค่ะ จะดีขึ้นนะคะ เดือนที่5ได้ไพ่ strength นะคะ strength ก็คือการที่คุณนะคะอดทนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ใช้สติปัญญาเข้ามาช่วยทุกอย่างสิ่งมันจะผ่านไปได้นะคะ ปัญหาต่างๆต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบใช้ความอ่อนโยนเข้าช่วยนะคะ มันน่าจะช่วยคุณได้นะคะ แล้วก็ความรักอาจได้เจอคนราศีสิงห์ด้วยเช่นกัน พอเดือนที่6นะคะ ได้ไพ่4ถ้วยนะคะ เหมือนมีโอกาสเข้ามา มีงานเข้ามา มีความรักเข้ามา offer ให้กับตัวคุณเอง แต่คุณเองก็อาจจะยังลังเลอยู่ ยังไม่เปิดใจอะไรขนาดนั้นนะคะ พอเดือนที่7นะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทุกอย่างสิ่งเปลี่ยนได้แต่คุณต้องศึกษานะคะ คุณต้องร่ำเรียน คุณต้องทำความเข้าใจกับมันนะคะ จะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็แล้วแต่ อยากไปสมัครงานแล้วจะให้ได้สิ่งนี้ คุณต้องเตรียมตัว ไม่ใช่แบบดุ่มๆเดินเข้าไปแล้วก็สัมภาษณ์งานเลย มันก็จะไม่ได้ ขอให้คุณเตรียมตัวหน่อย พัฒนาตัวเองหน่อย ฝึกฝีมือแรงงานหน่อยเนาะ ถึงจะแบบได้สิ่งดีๆเข้ามา ความรักก็เช่นกัน หลายคนนะมาถามแจงเนี่ยจริงๆแจงอะรับโค้ชใช่ไหมในเรื่องความรักด้วยแล้วก็โหราศาสตร์ผสมกันเนี่ยค่ะ บางคนจะบอกเฮ้ยไม่ต้องโค้ชหรอกเอาแต่โหราศาสตร์อย่างเดียวแต่จริงๆบอกว่าจริงๆแล้วว่าโหราศาสตร์มันเหมือนเป็น สิ่งที่เราคาดหวังแต่การ coaching หรือแม้แต่ถ้าจริงๆไม่จำเป็นต้องโค้ชนะถ้าคุณรู้ตัวคุณเองให้เพื่อนให้ใครบอกคุณก็ได้คุณรู้ตัวเองก่อนหรือว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย pattern ชีวิตเราอ่ะมันตรงไหนกันแน่บางคนอกหักเสียใจหย่าร้างเลิกกับแฟนมาครั้ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ย ถ้านับ3แล้วอ่ะคุณต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะว่ามันเป็น pattern ชีวิตคุณหรือเปล่าคุณเลือกใครเข้ามาในชีวิตมันต้องเปลี่ยนแต่จิตมุมมองความคิดจิตใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนตรงนั้นได้เนี่ยไม่ต้องมาถามใครหรอกใครจะเข้ามายังไงคุณมั่นใจอยู่แล้วว่าคุณจะเอาใครนึกออกไหม ฝากเอาไว้นะคะเดือนที่8นะคะอันนี้ได้ไพ่6ดาบนะคะเป็นการพาตัวเองออกไปจากสภาวะที่ไม่สบายใจนะคะท้อแท้สิ้นหวังหรือว่าดราม่าก็แล้วแต่นะคะเดือนที่9นะตรงนี้ได้ไพ่ Page of Pentacles มันเหมือนกับเป็นจังหวะมีคนเข้ามาหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยคิดไอเดียใหม่ๆได้นะคะ สิ่งนี้อยากจะทำมากหรือบางทีอาจจะได้ไปลงเรียนคอร์สเพิ่มเติมก็ได้นะคะ Page of Pentacles นะคะก็ เป็นเหมือนกับถ้าเป็นความรักอาจได้เจอคนที่เป็นเด็กกว่าธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะหรือถ้าจะเป็นลักษณะของการคิดถึงสิ่งนั้นเยอะเป็นพิเศษมุ่งโฟกัสไปถึงสิ่งนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะเดือนที่10นะคะตรงนี้ได้ไพ่ Page of Swords ก็การลงเรียนอีกนะคะเล่าเรียนอาจจะเป็นการอ่านหนังสือเองหรือว่าจะลงเรียนจริงๆก็ได้นะคะตรงนี้เหมือนกับคุณ ใช้คำว่าเหมือนอยากจะนำเสนอผลงานสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจนะคะหรือเขาบอกให้ระวังในเรื่องคำพูดบางทีไพ่ดาบขึ้นทะเลาะกันได้ง่ายพูดแบบตรงไปตรงมามากเกินไปอาจจะนำพาไปซึ่งการทะเลาะกับใครบางคนได้เหมือนกันต้องระวังนะคะเดือนที่11นะคะได้ไพ่ Chariot นะคะ เขาบอกว่าให้คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลเยอะเป็นพิเศษนิดนึงเนาะแล้วก็ คนที่เข้ามากรกฎก็ได้ค่ะหรือว่าคนในเครื่องแบบทหารตำรวจรวมไปถึงพวกสายวิศวกรก่อสร้างต่างๆก็ได้นะคะใช้เหตุผลเยอะๆนะคะและเดือนที่12นะคะได้ไพ่8ดาบจ้ะทำไมมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเยอะนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะที่มันมีประเด็นเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเป็นปัญหาแล้วมันหาทางออกไม่ได้นะคะถ้าใบนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าแนะนำให้ลองหาคนที่มาปรึกษาชี้จุดให้ตัวเองเราจะไม่เห็นหลังหรอกว่าเป็นยังไงบางทีต้องให้เพื่อนหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยชี้ว่าอ๋อจุดจริงๆจุดสะดุดของเธอเนี่ยคืออะไรนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆดวงปีใหม่ก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมี lunar ขอโทษ solar return นะคะทุกๆปีเนี่ยดวงธีมปีจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะหลักๆเนี่ย มาจากในส่วนของ solar return นะตัวเองก็ลองดูตอนช่วงธันวาคมเนี่ยช่วงปีเกิดช่วงเดือนเกิดของตัวเองที่มัน เปลี่ยนไปในทุกๆปีเนี่ยค่ะลองดูซิว่าเฮ้ยธีมปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาว ธนูนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ มีอะไรจะบอกอีกไหมก็ น่าจะโอเคแล้วนะเนี่ย ก็ตามนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะใครชอบหรืออะไรยังไงคอมเมนต์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเนาะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แจงได้นะคะจะได้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่า ทำให้ถูกใจนะจ๊ะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
21 days. So I just want to make sure.
จะมีแฟน ไหม เขาจะเป็นคนดีไหมรูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไรหรือ
Okay, but I want to make sure that that happens because I don't need to
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า
your unit.
ก็ต้องบอกว่าคำถามพวกนี้นะคะจะหมดไปสำหรับคน
It is choosy. So if
ที่สนใจ
you want to close, I don't care.
ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก
But we want to get this done.
ในเรื่อง ความรักนะคะ
But I just want to make sure that
มีข่าวดีมาบอกค่ะแจงกำลังจะเปิด
that
คอร์สโหราศาสตร์
we're trying to get, we're getting through the wire transfers.
ตะวัน ตกคู่รักนะคะให้กับ
It's all secure.
ท่านผู้ฟังนะคะเผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
Everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
It should happen, but I just want to make sure that
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรักจาก
somehow or another the contract here.
Natal Chart ก่อน เลยแล้วก็การอ่านดวงความรักจาก
I want to make sure that the attorney
Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this extra 21 days just in case.
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
Okay. I don't want to take,
ก็เผื่อถ้าใครสนใจนะคะทัก
I'm exhausted doing it.
แจงมาได้นะคะขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.